สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Mister Green ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าวัตถุประสงค์แคมเปญเนี่ยนะครับที่เราสร้างเพื่อจะยิงแอดเนี่ยนะครับว่าแต่ละอย่างนะครับมันใช้ยังไงนะครับ แล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับท่านมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มหัดยิงแอดนะครับผมก็จะได้รู้นะครับว่าแต่ละวัตถุประสงค์นะครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็จะอธิบายไว้คร่าวๆนะครับผมโอเค ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดหน้า Facebook ของเราขึ้นมานะครับ พอเปิดเฟซของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดหน้า ตัวจัดการโฆษณาของเราขึ้นมานะครับ ก็คือหน้านี้นะ ก่อนที่ทุกท่านจะสร้างยิงแอดนะครับ ทุกท่านก็ต้องมา หน้านี้นะครับผมแล้วก็กดสร้างนะครับ ก็พอเรากดสร้างนะครับ อันนี้คือเลือกวัตถุประสงค์ของแคมเปญนะครับ วัตถุประสงค์ของแคมเปญนะครับ มันก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนะครับ ที่คนส่วนมากใช้หลักๆนะครับ ก็จะเป็นการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ ยอดขายนะครับ แล้วก็จำนวนผู้เข้าชมนะครับผม แล้วก็การรับรู้นะครับ อันแรกนะครับ การรับรู้นะครับ ก็คือตามที่มันพูดถึงเลยก็คือมันจะเพิ่มการเข้าถึงนะครับ ก็เหมาะสำหรับการยิงเพื่อโปรโมทเพจนะครับ หรือว่ายิงให้คนมาถูกใจเพจนะครับ มันจะเหมาะสำหรับในทางด้านนั้นมากกว่านะครับสำหรับลงรายละเอียดลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำจำแนกคลิปแยกไว้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดลึกๆนะครับ มันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าอธิบายคลิปนี้จบทีเดียวนะครับ <laughs> เกรงว่ามันจะยาวนะครับ แล้วกลัวจะเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวจะทำแยกไว้ให้นะครับหลักๆก็เหมาะสำหรับให้เขาเข้าถึงเพจเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นเพจเรานะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการจะยิงเพจเพื่อสร้างยอดไลค์ยอดผู้ติดตามนะครับ ก็หัวข้อนี้นะครับจะเหมาะมากเลย ต่อไปนะครับจำนวนผู้เข้าชมนะครับ อันนี้นะครับบางท่านที่ยิงแอดมาสักพักก็อาจจะรู้ดีนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ใช้กันนะครับ เวลายิงแอดต้องใช้ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็คือการยิงแบบคลิกลิงก์นะครับ ก็คือวางลิงก์นะครับ แล้วก็ให้เขาคลิกเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะช่วยในการจำนวนการคลิกลิงก์นะครับจำนวนการชมเพจดิ้งนะครับจำนวนเข้าชมโปรไฟล์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พวก Messenger อะไรก็ได้นะครับ การส่งข้อความนะ เข้าไปดูแบบคลิกลิงก์นะครับ ก็ มาที่หน้าที่สองนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผู้เข้าชมที่เว็บไซต์นะครับ คือเราต้องมีลิงก์นะครับ เว็บไซต์ของเรานะครับ เวลาเราอัพวิดีโออัพอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปักลิงก์ไว้ตรงนี้นะ อย่างเช่นเอาลิงก์นี้มานะครับ แล้วก็ปักลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ เวลาคนเห็นโฆษณาที่เรายิงไปนะครับ เขาก็จะสามารถคลิกลิงก์ที่เราปักไว้หน้าคลิปนะครับ เพื่อเข้าไปในเว็บไซต์ที่เราปักไว้ให้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวผมมองอการทำงานมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ มันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันแยกหมวดหมู่มาให้เรานะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้การมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ ก็คือเวลาเรา ยิงแอดนะครับ แล้วเราต้องการให้ ลูกค้าทักเข้ามาในเพจ Facebook เรานะครับผม เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันก็เพิ่มจำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ มีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ เหมือนกับรับรู้เหมือนกับจำนวนผู้เข้าชมเลยนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งอันเนี้ยนะครับ ก็คืออ่ามันจะเซตให้เลยนะครับ ว่าเวลาลูกค้ากดที่โฆษณาเราแล้วนะครับ เขาสามารถทักเข้าไปในเพจเราได้ทันทีนะครับผมก็อารมณ์เหมือนแบบเวลาเราถ่าย Facebook แล้วเราเผลอกดโดนโฆษณาแล้วไอ้ตัว Messenger มันเด้งขึ้นมานะครับ ให้อ่าให้ทักไปที่ร้านนะครับ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมส่วนไอ้ข้อมูลลูกค้านะครับ มันจะมารวมอยู่ในยอดขายนะครับผมมันจะมารวมอยู่ในตัวนี้เลยนะครับ มันแยกมาให้เฉยๆนะครับมันนี้การโปรโมทแอปนะครับ การติดตั้งแอปหรือเหตุการณ์แอปมันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันนะครับผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยอดขายนะครับ หรือว่ายิงแบบ conversion ยิงแบบ Pixel นะครับผมก็คือพอเวลาเรายิงไปแล้วนะครับแล้วลูกค้าเจอโฆษณาของเราเนี่ย แล้วเขากดโฆษณาของเราเนี่ย มันจะพาเด้งไปที่เว็บไซต์ของเราเลยนะครับผมก็คือเราต้องมีลิงก์ลิงก์เว็บไซต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะยิงแบบนี้นะ หรือว่าลิงก์เพจลิงก์อะไรก็ได้นะครับ ที่แบบพอแบบลูกค้ากดปุ๊บเนี่ยมันจะพาเราไปที่หน้าเว็บของเราที่เราเซตไว้เลยนะครับผมอย่างเช่นผมมีเว็บขายยาลดน้ำหนักนะครับ ก็คือผมก็แปะลิงก์เว็บไว้นะครับ ก็คือเวลาลูกค้าเห็นโฆษณาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปเอาชื่อเว็บของเรานะครับ ไป search นะครับ ก็คือจิ้มตรงโฆษณาปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บของเราเลยประมาณนั้นนะครับ ก็คือยิงแบบพิกเซลนั่นเองนะครับ ก่อนยิงก็ต้องสร้างพิกเซลนะครับ ผมก็มีคลิปสอนสร้างพิกเซลไว้ให้แล้วนะครับ ผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่ ไลน์ at มิสเตอร์ Green ได้เลยนะ ส่วนการตั้งค่านะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ มันจะต่างตรงแค่ว่า มันต้องมีพิกเซลในการยิงนะครับผม หลักๆก็ มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ หลักๆนะ ยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยได้ใช้มาเลยนะครับ เพราะว่า พวกนี้มันรวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ในนี้มาทำอะไรได้หลายอย่าง เดี๋ยวถ้ามีอะไรเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับการยิงแบบยอดขายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกไว้ให้ที่หลังเนาะหลักๆคร่าวๆนะครับ ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยมันใช้ทำงานยังไงนะครับผม แบบคลิกลิงก์เนี่ยนะครับ มันจะคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ คลิกลิงก์เนี่ยมันอาจจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าหน้าคอนเทนต์เราเลยนะครับ แบบยิงแบบสมัยก่อนเขาก็จะยิงแบบนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีแบบยิงแบบยอดขายแบบนี้เนาะประมาณนั้นนะครับพอตอนนี้นะครับมันอัปเดตแบบยิงแบบพิกเซลเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือปกติที่เราต้องปักลิงก์ไว้หน้าโพสต์เราอะนะครับไอ้ตรงหัวข้อหลักนะครับ เราก็มาใส่ลิงก์ไว้ข้างในนะครับ มันก็จะซ่อนลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือเวลาเรากดโฆษณาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราคลิกลิงก์ไอ้ไอ้แบบนี้แหละครับ แต่ว่ามันคือมันจะซ่อนลิงก์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเฟซมันแบนลิงก์เรานะครับ พวกลิงก์เว็บอะไรต่างๆครับ ที่เราต้องเอาไปแปลเนาะส่วนมากเขาก็จะนิยมยิงแบบนี้มากกว่านะครับผมยิงแบบยอดขายนะครับ มันก็จะช่วยยิงแบบยอดขายนี่ช่วยอะไรก็ช่วยเพิ่มการมองเห็นของลูกค้านะครับ ก็อารมณ์มันเหมือนว่ามันเอาการรับรู้จำนวนผู้เข้าชมนะครับ การมีส่วนร่วมของลูกค้าเนี่ยคือมันรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นยอดขายประมาณนั้นเลยนะครับผมมันก็จะช่วยโปรโมทให้เราได้ยอดขายมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาไว้คร่าวๆก่อนครับ ส่วนพวกเจาะลึกที่หลังเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเจาะลึกให้นะครับ แต่ละอันแต่ละอันเลยเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมเสริมตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมก็จะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมถ้ามีคลิปใหม่อัปเดตนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ